สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะเรามาเจอกันในวิชางานประดิษฐ์กันนะคะก่อนอื่นเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะตัวชี้วัดก็มีข้อ1บอกวิธีการและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวนะคะต่อไปข้อ2ค่ะใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับงานนะคะต่อไปข้อ3ค่ะทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวอย่างปลอดภัยนะคะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูกระบวนการทำงานประดิษฐ์กันนะคะนักเรียนก็ทราบแล้วว่าการทำงานประดิษฐ์เนี่ยเราควรทำงานตามขั้นตอนและก็เพื่อให้งานนั้นสวยงามและก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมนะคะทีนี้เรามาดูกระบวนการทำงานก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะข้อ1เลยกำหนดปัญหาหรือความต้องการก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะคะในการคิดว่าต้องการทำสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไรนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่2ก็รวบรวมข้อมูลเนาะเป็นการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนและอุปกรณ์ในการทำงานประดิษฐ์และเลือกใช้วิธีการในการทำงานประดิษฐ์นั้นๆนะคะต่อไปขั้นตอนที่3นะคะการออกแบบและลงมือปฏิบัติเป็นการออกแบบงานประดิษฐ์และจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานประดิษฐ์ให้เหมาะสมกับงานนั่นเองนะคะเพื่อช่วยให้ประหยัดและก็ปลอดภัยนะคะต่อไปขั้นตอนที่4นะคะการประเมินผลก็เป็นขั้นตอนที่ตรวจสอบผลงานว่าเราทำไปแล้วเนี่ยงานนั้นใช้ได้หรือไม่นะคะถ้าไม่หรือว่าชำรุดตรงส่วนไหนเราก็ควรทำการปรับปรุงแก้ไขให้งานนั้นดีขึ้นนะคะ ต่อไปนักเรียนก็มาดูนะคะวัสดุที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนก็ควรจะเลือกใช้วัสดุในการทำงานประดิษฐ์ดังนี้นะคะ ข้อ1ค่ะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นเช่นใบไม้ดอกไม้ก้อนหินเมล็ดพืชนะคะข้อ2ค่ะใช้วัสดุให้ตรงหรือเหมาะสมกับชนิดของงานประดิษฐ์นั่นเองนะคะต่อไปข้อ3ใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงและทนทานข้อ4นะคะใช้วัสดุ ที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้นั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูในรูปภาพนะคะ ในรูปภาพก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าก็จะมีขวดน้ำพลาสติก ขวดแก้ว กระดาษ แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ก็เป็นวัสดุประเภทสังเคราะห์นะคะ ที่สามารถหาได้ง่าย ๆนะคะ แต่ว่าขวดแก้วเนี่ยเวลานักเรียนนำมาประดิษฐ์เนี่ยก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าแตกมันก็มีความคม ก็จะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ ต่อไปนะคะ วัสดุธรรมชาตินะคะ วัสดุธรรมชาติเนี่ยนักเรียนสามารถหาได้ง่ายๆในบ้านเลยนะคะ เช่นก้อนหินนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าก้อนหินเนี่ยนักเรียนสามารถมาทาสีตกแต่งเป็นที่ทับกระดาษได้นะคะ ต่อไปก็ใบไม้แห้งค่ะ ใบไม้แห้งเนี่ย นักเรียนสามารถตัดมาเป็นรูปต่างๆได้มากมายเยอะแยะมากมายนะคะ ต่อไปก็เปลือกไข่ เปลือกไข่เนี่ยก็ได้จากการที่นักเรียนทำอาหารนะคะ ก็ล้างให้สะอาดสามารถมาประดิษฐ์งานได้เหมือนกันนะคะ เปลือกหอยก็สามารถหาได้ชายทะเล แต่ปัจจุบันนี้จะหายากมากแล้วนะคะ เพราะว่ามีการอนุรักษ์นะคะ ต่อไปก็ดอกไม้แห้งนะคะ ดอกไม้แห้งเนี่ยเราจะสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้เยอะแยะ หรือไม่ก็อาจจะทำเป็นกรอบรูปหรืออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้แห้งที่สามารถหาได้ง่ายๆ หรือทำขึ้นเองก็ได้นะคะ ค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ การทำงานประดิษฐ์เนี่ยควรใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับลักษณะและประเภทของงานนะคะ และก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อตนเอง และก็ผลงานที่นักเรียนจะทำนะคะ เราก็มาดูค่ะ ใช้ตัดนะคะ ก็มีกรรไกร นักเรียนก็ทราบแล้วว่ากรรไกรเนี่ยเราไว้ใช้ตัดกระดาษ แล้วก็มีดคัตเตอร์นะคะ ก็ตัดกระดาษเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคัตเตอร์และมีดเนี่ยนักเรียนควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองในระหว่างใช้งานนะคะ เพราะว่าอันตรายมากนะคะ มันเป็นความแหลมคมนะคะ อันตรายมาก ต่อไปนักเรียนก็มาดูกาว กาวแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ กาวแท่งหรือกาวน้ำอันนี้ก็เหมาะสำหรับติดวัสดุบางเช่นกระดาษนะคะแล้วก็กาวลาเท็กซ์เหมาะกับวัสดุที่บางเรียบหนาเล็กน้อยเช่นกระดาษไม้หรือผ้านะคะต่อไปกาวร้อนกาวร้อนนี่ก็เหมาะสมกับวัสดุที่หนาแข็ง หรือต้องการติดแน่นเช่นพลาสติกนะคะต่อไปก็กาวแท่งซิลิโคนเหมาะกับวัสดุที่เนื้อหนาแข็งแล้วก็ยึดติดยากเช่นหนังสัตว์แล้วก็หนังเทียมขวดแก้วเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นชนิดของกาวนะคะ ต่อไปก็เป็นเหล็กแหลมตะปูก็ที่เจาะกระดาษนะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือใช้สำหรับเจาะกระดาษนะคะใช้วัดระยะก็จะมีวงเวียนไม้บรรทัดไม้ครึ่งวงกลมนะคะอันนี้ก็เป็นวัดระยะหรือวัดขนาดนั่นเองนะคะต่อไปก็ใช้ ปักเย็บปักถักร้อยนะคะก็จะมีเข็มมีด้ายแล้วก็มีเข็มถักโครเชต์นะคะ ต่อไปก็ใช้ตกแต่งนะคะตกแต่งก็มีสีน้ำสีไม้สีน้ำถ้านักเรียนใช้สีน้ำก็จะมีพู่กันคู่กันนะคะอันนี้ก็ใช้สำหรับตกแต่งชิ้นงานให้สวยงามค่ะ ค่ะในสัปดาห์นี้เราก็พบกัน ในเนื้อหาเท่านี้นะคะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะในสัปดาห์นี้ครูดำก็สวัสดีค่ะ เด็กๆนะคะ